มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน แจ้งวัฒนะสามัคคีเมืองนนท์อ่วมน้ำท่วมรถติดยาวถึงหัวลำโพงเลยค่ะ ฝนตกลงมาอย่างหนักนะคะในพื้นที่จังหวัดนนทบุรี จึงส่งผลให้ย่านดังกล่าวน้ำท่วมถึงฟุตบาท แจ้งวัฒนะแครายซอยสามัคคี น้ำท่วมขังนะคะ ท้ายแถวสะสมถึงหัวลำโพงค่ะ ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ช่วงเย็นที่ผ่านมานะคะกลุ่มฝนตกแช่บริเวณรอยต่อจังหวัดนนทบุรีและกทม ช่วงเวลาประมาณ สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีถึงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ ส่งผลให้มีน้ำท่วมบนถนนสายหลักแล้วก็สายรองอาทิถนนแจ้งวัฒนะ ถนนงามวงวานถนนติวานนท์ถนนประชานิเวศหนึ่งถนนสามัคคีโดยบนถนนสายหลักระดับน้ำท่วมสูงครึ่งล้อรถค่ะ ส่วนที่สายรองบางจุดนะคะรถผ่านไม่ได้แล้วค่ะ โดยจสรรายงานสภาพการจราจรเมื่อเวลา สิบแปดนาฬิกานะคะสภ.ปากเกร็ด รายงานสภาพการจราจรติดขัดอย่างหนักและผู้ใช้รถใช้ถนนนะคะชะลอการเดินทาง ถือเป็นวิกฤตบนท้องถนนอีกหนึ่งวัน ทางนี้นะคะส่งผลให้สภาพการจราจรบนทางด่วนติดขัดอย่างหนัก เนื่องจากลงงามวงวานแล้วก็แจ้งวัฒนะไม่ได้นะคะโดยท้ายแถวยาวสะสมเข้ามาใจกลางเมือง บริเวณหัวลำโพงท่าเรืออโศก ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่อง มดข่าวพาเพลินด้วยนะคะขอบคุณค่ะ